สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการเต้ยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรากลับมาจะมาโชว์หมานะครับ
มาหมา
เพิ่งเห็นเพิ่งทำให้หมานะครับ ผมก็
สร้างบ้านหมานะครับ มันหยอกกับฉันอยู่ครับ
ใบตองเนี่ยก็ดึงยากเกินครับ
มันมันมันเล่นอยู่ครับ
ไม่ใช่หมาของผมหรอกครับ หมาบ้านไหนก็ไม่รู้ครับแถวๆนี้แหละครับ
เออ แถวแถวนี้แล้วครับ
แต่แต่ตัว แต่ตัวใหญ่กับมันอ่ะกัดมันครับ ตรงไหนก็ไม่รู้ครับไล่มัน
วันนี้ ผม
เขาเขาไม่ได้ไล่มันหรอกครับมันหนีออกมาเองครับ
มาเอาไปตอนนะครับ ครับ
ผมก็จัดทำให้มันกับพี่ผมนะครับ แล้วก็
ไม่ ไม่ครับ
น้องเฮียนี่ก็เล่นกับมันตลอดเลย
ไม่ครับไม่ครับอะไรเนี่ยดูสิครับ เรียกอะไรดู
ถ้าคุณอยากจะเล่นมาครับกับผมมาที่นี่เลยบ้านต้น
ที่นอน
บ้านต้นอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
นอนเลย
บ้านเลขที่ หมู่หมู่เก้านะครับ
นอนเลย เอ๊ะ
บ้านเลขที่สามสองแปดนะครับ
แม่ครับ
โอเคครับ ส่วนบ้านน้องเอนะครับไม่ต้องรู้หรอก
ชื่อว่า อันนี้มันมันมันหน่อยครับ
เฮ้ยอย่าไปทำมันครับ
ผมไม่ได้ทำ
โอเคครับ
มันจะกิน
และจะเลี้ยงดูมันครับ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรนะครับ
เบื้องเนี่ย
ฝึกสัตว์ฝึกผมฝึกไม่ได้หรอกครับ ไม่ใช่หมาผม ถ้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ เออคอมเมนต์มานะครับ ด้านล่างครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ใช่ครับ